สวัสดีครับวันนี้ผมนายสุภกิจวงศ์แปดฉิม
ผมอดิศักดิ์พันสุขครับ
ครับพวกเราจะมาสาธิตการปรับจูนคลื่นวิทยุ AM นะครับ อุปกรณ์ก็มีออสซิโลสโคปนะครับแล้วก็ Signal Generator นะครับแล้วก็สเปกตรัมนะครับแล้วก็วิทยุ AM นะครับที่พวกเราได้ทำขึ้นมานะครับ ครับเรามาดูขั้นตอน กันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกครับเราต้องเซตเครื่องสเปกตรัมครับ โดยที่กดปุ่ม preset นี้นะครับสีเขียว ครับกด แล้วเราก็กด start นะครับ เริ่มที่
900ใช่ไหม
900นะครับ
500
500ครับ กิโลเฮิรตซ์นะครับ กด stop ที่
900
2,500นะครับ กิโลเฮิรตซ์ แล้วกับ
มา
marker นะครับ กด normal ครับ
990
990ครับ กิโลเฮิรตซ์แล้วกด select marker ครับกด normal อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดไปที่ 2060 กิโลเฮิรตซ์ครับ เราก็ได้ ช่องสัญญาณขึ้นมา2ช่องนะครับ เราก็จะทำการวัดความถี่นะครับ ในการคีบสายสีแดงที่ตัว capacitor นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สเปกตรัมพังนะครับ เราทำการ เปิดเครื่องวิทยุครับ เราก็ดู สัญญาณนะครับที่ขึ้นระหว่าง ช่อง2ช่องนี้นะครับ เราก็เช็คดูว่า ช่องสัญญาณไป ครบทุกช่องไหมครับ ครับ พอดีว่าเครื่องของเราทำมาได้พอดี เลยนะครับเราก็จะทำการ จูนคลื่นต่อไปนะครับ โดยการใช้เครื่อง Signal Generator ครับ
ครับในการจูนคลื่นนะครับเราก็จะ ทำการเลือกที่โหมด B นะครับแล้วก็ เลือกที่ประมาณ 455 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 455 ทำการเปิดเครื่อง generator นะครับ แล้วก็เอาคอยเข้าไปในแกนเฟอร์ไรต์นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะทำการเปิด ครับทีนี้เรามาดูออสซิโลสโคปนะครับเราก็จะ เอาสายนี้นะครับเกี่ยวกับค่าความต้านทาน 100 โอห์มนะครับ แล้วก็เสียบที่กาวนะครับ
ทำการ
ดู
ปรับรูปคลื่นนะครับให้เป็นรูปคลื่นคีบไม่ถูกขาแม่นต้องคีบขาใน
พูดแน่พูดแน่พูดแน่
ครับเราก็ปรับไปเรื่อยๆครับจนให้ได้รูปคลื่นทรายครับ ให้ได้เป็นรูปคลื่นทรายมากที่สุดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นรูปคลื่นทรายแล้วครับ นี่ครับ ก็จะกลายเป็นรูปคลื่นทรายนะครับ ครับทีนี้เรามา ลองฟังดูครับว่า เสียงที่ได้ออกมาคลื่นจะชัดมากกว่าเดิมแค่ไหนครับ โอเคครับเราก็ทำการ
ทดสอบนะครับ
ทดสอบโดยการ เปิด หาคลื่นดูนะครับ นี่นะครับ เสียงที่ได้ออกมาก็จะชัดมากขึ้นนะครับ สำหรับการปรับคลื่น AM ของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับ กลุ่มของพวกเราก็ จบการ
ขอจบนำเสนอ
เสนอ
เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ